แล้วใครป่าเนี่ย
คุณเนอะ
คุณ คุณนะมีคุณเท่านั้นเอง
ฉันอีกแล้วอ่ะ
ฉันเลิกป่าไปนานแล้ว แล้วเล่นนะคอได้อยากเห็น
อย่าง <laughs> กูไม่เคยเล่นเลย โอ้มันเอาไปแล้ว
อ้าว นะอาจจะเฟี้ยวงอกก็ได้
เอาจริงเหรอ นาคอสเหรอ
ชาชิ
จัดปุย จัดไปเลยนาคอสตาแรก
ดูนะไอ้ skill สองถอยหลังลองดูมา
<laughs> เคยเล่นธรรมดาตาเดียวเองแล้วก็ยกเลิกเลยไปเล่นแล้ว
เดี๋ยวกูเอง
ไม่เชื่อใจกลัว
เออ
เชื่อใจเถอะ กูขอทีเดียว
<laughs> อ่ะ
แม่ดาวเดียวเป็นไงพี่
จัดไป
อืม มีบัตรกันดาวอยู่
<laughs> เตรียมบัตรไปรอเลยนะเอาละครับ สวัสดีครับทุกคนชาว
ใคร
TN888 นะครับผม ตานี้นะครับนาคอสตาแรกครับผม โล่ใหม่กริบ เอ้ยกูอัพอะไรก่อนเนี่ย อัพหนึ่งอัพหนึ่งเนาะได้สองที่เนาะ
อัพ skill หนึ่ง อืม
โอเคเดี๋ยวกูโชว์เฟียวเองตอนเนี้ย
แล้วก็จังหวะ ไม่ต้องไปกดรัวนะกดตีหนึ่งกดตีทีหนึ่งให้มันตีเร็วใกล้หมดก่อนแล้วก็กดซ้ำสอง
งงไปดี งงไปดี
ตีไปก่อนฮะ <laughs> จะตีลมเรียก
เฮ้ยมันตีลมวะ
ไม่รู้
เฮ้ยโอ้ โอ้ยกลับด้าน
เนี่ยว่าคือสองสัปดาห์
ลืม โอ้แล้วนะ
ลืมหรือไม่รู้
นาคอสไรฟ้าโอ้โหจบแล้ว
คุณไปกดพาณิชย์ก่อนฉันช่วยตี
อ้าว
คุณเนี่ยไม่ยอมปล่อยสักแป๊บนึงอ่ะเนี่ยแล้วเก็บไอ้ดีไปด้วยโอ้
สุดเนี่ยคนคนเนี่ยเขาสุด
แล้วก็ กินเนาะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เวลาเขา
เอาดิเอาดิเอาดิ
ลิสนี่เวลาเขาเอาอะไรเขาเอา
อยู่กลางวงไว้ดิเอ็ม เฮ้ย โอ้โห เอาตั้งนาน
ไปได้ปะ
โอ้ยเริ่มคล่องแล้ว เฮ้ย
ตายโหงเลยกูตาย
ไปแล้วเว้ยเพื่อน
ได้
อ้าวแพนด้าฟิกเกอร์ไปแล้ว
เอ็มดูกูนะจะโชว์สเต็ปไปดู
หนึ่งสองสามเอา
โอ้โห
อุ้ย
นาคอส
เออตีกะลีขึ้นมา
โอเค
ถ้าเกิดเขาชนะขึ้นมาเนี่ยก็ได้คลิปเลยเนี่ย
เฮ้ย
อืม
เอาตั้ง10 คิวเหอะ
เออกำลังไป อืม
โอ้โหปอมหมด สโลสโล
แล้วมึงเข้าทำไม
เอ้ากูรู้มึงจะใส่ skill ให้กูไอ้เหี้ย
กูแพ้ตีไปแล้ว
แล้วไม่บอกเห็นเดินมา
เบาจังวะ อ๋อโดน
โอ้โห
โดนนี่
เขาเล่นอมกาเม
โดนนี่
สลับดีกว่ามั่ง
โดนถอยเอาถอยอย่างเงี้ย
ตามมาไหมอ่ะกูเอาไว้ยิงวันลิง
แวนมันอยู่กันเยอะจัง
เฮ้ยแวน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 ฉันมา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  เฮ้ยอย่าลาดดิ โอ้ยโอ้ย ตูมโอ้ยไม่ตาย ทีเดียวเออ ยิงเลยโดนซดยิงซด โอ้โหเกาะบาเลย
แต่เริ่มจะมีอีก
เชี่ยมันติอะไรบ่อยแล้ววะ สู้ได้หนึ่ง เฮ้ยโอ้โหแต่โดนนะ
หนึ่งสนับ เลย
อุ้ย เฮ้ยเอ็มจะมาล่าแม่ เอ็มไม่ปิดมาเนี่ย กูตามไป โอ๊ยติด
ช่วยแล้ว
มาแล้วครับพระเอกมาแล้วครับ จะไปไหนจะไปไหน เฮ้ยแวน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 
ขึ้นไปเลย
น็อตมาน็อตกูมา
กูใครโอ้โห เบเลสมาว่ะ
หนีตาย
โลมที่เรียกเพื่อนมาตีอะ
กัด
ลงหนีตาย
เอามีมีติด
ตรงนี้เยอะว่ะ
เอาป้อมว่าเอาโซนให้
ไปนะ
เฮ้ยมันขึ้นบนแล้วนะ
ขอบัฟฟ้าแป๊บนึงไว้เพื่อน
เอาใส่ มาเอ็มเขามีติด
เดี๋ยวกาลีให้
แพนด้าเติมแพนด้าเติม ระวังข้างหลังด้วย
วู้ฮู้โคตรตัดใจเลยว่ะเฮ้ย ฟองแพนด้านะ
ไม่ตรงนี้
ได้
อุ้ยผิด
ระวังด้วยได้ด้วย
เออ
เอาเออ เหี้ยปกติ
เอาไม่เอาวะเอาวะอ่ะ
บอกวิเลสด้วย วิเลสไปแล้ว
เอ้ย โอ้ ว้าว ว้าว โหดปะล่ะไอ้เหี้ย
เอา บอกบอลเล่นกระโดดได้น็อต
กูกลับแล้ว
เฮ้ยสกอร์ สกอร์หกตัวแล้วนั่นน่ะ
เจอโจ๊กไอ้เวน
เราถอยไปเราถอยไป
เฮ้ยแล้วกลางครับ
โอ้ยได้ ไอ้นี่หิวจัดเลย
ได้ ไปฉันดันป้อมแหมมีแพนด้าอีก
อืม
โดนกูจุกไอ้ เอ็มถอยนะเอ็ม
อืม
รอป้าแป๊บนึง เฮ้ยเริ่มแรงแล้วเว้ย
เฮ้ยบนไม่มีคนกิบอ่ะ
เอาไปละมันไม่มีเอ็นเตีย เอ็มมึงแรงยังอ่ะ
เอาเลย ไม่มีติ๊ก แล้ว
เอ้ย
ระวังกาลีนะ
เปิดชิบหาย
โอ้กันอีกตายความแตกด้วยเนาะ สี่ 5 4 3 2 1 ผมเห็น
โอ้ยโผล่กันจังวะ
โอเค
โอ้ยนี่อึดเกิน
มันโดนชัตดาวน์
แปดวิมินติ
วายไปแล้ว โอ้ยแวนอยู่นี่ดิวะ
เนาะเนาะ ถอยไป
ถอยแล้วเพื่อน
อย่าไปยิวสองช่วยเดีย
อย่าเบิดนะเว้ยเฮ้ย
โดนไล่โดนไล่
เอ้ยน็อตเติมไปเลย
ข้าคือสายลม ข้าคือความเร็ว
เราฟ้าอยู่
ไอ้นี่ขยังเขาเว้ย
โดนสตันเข้าหน้าน่ะ
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
อืมขี่คุย
เฮ้ยมีคนเอาฟ้า
เฮียเล่นครั้งแรก 18แล้วอีกคนบ้า
เอาไปแล้ว
ฉันอ่ะมือโปร เฮ้ย
เห็นยืนอยู่เปล่า
ใครฟากูไปวะ
ไม่โดนไม่โดน
ไอ้แพนด้า
เออเปิดเลย เอา
เอาเลยเอาเลยเอาล่างมาสองแล้ว
มา
เอ้ยมาตามไปแล้วนะเพื่อน
เหี้ยหนีเร็ว
เดี๋ยวกูหายนี่ก่อน
อืม
ที่
ถอยถอยถอย
หน้าเบ๊ะ ถอยทำไม
ถอยถอยถอย
ไม่ได้เอามังกรเลยกู
เนี่ยมัน
อ่ะตัดให้
ถอยไม่ได้แล้วกูตอนเนี้ยถอยไม่ได้ เฮ้ยมันฟิกเกอร์ไปแล้วนะตัวหนึ่ง
ฉันมานะฉันมานะ
ไม้เนี่ยมี
โอ๊ยผิดด้านไอ้เหี้ยเอ้ย ลุงนี้ไปเอายอนดีกว่าเอ้ย
พุ่มไม้แวนอ่ะตรงนั้นน่ะ
บนต่อเลยบนต่อเลย
ไม่มีนี่หว่า ข้าคือความไว
เรียบร้อย คาชิ
เอาได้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  โอ้ยโหดจังวะโคตรเอา
อุ้ย
นอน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 
กูไม่เคยเอาได้เอาอะไรเลยเนี่ย
เอาดาร์กไป
มามา
จัดการล่างให้
เดี๋ยวเอาดาร์กแป๊บหนึ่งรอฟ้าเด้อ เอาไม่ทันเว้ย
ได้ดีกว่า น็อตขอฟ้าไอ้เหี้ยมีแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันจะหมดแล้วเพื่อน
อืม
ขอเจ้าหน่อยเราขาดฟ้าไม่ได้
ไปเอา เอ๊ะไปเอาบัฟแป๊บ เหี้ย
โอ้ยกูเก่งจังวะเย้ยเหี้ยตั้ง9 คิวแน่
อืมตายน้อยด้วยบนเปล่าเปล่าเสือ
เดี๋ยวไหลทางอื่นให้
เสือบนเปล่าเสือ
ขมขม ขม เอ้า
เข้าสุดเลย
เอา เอา
ไอ้เหี้ยแล้วไปแล้วถอยถอย
ถอยได้สบายสบาย
ไปไป
เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวกลางให้เพื่อน
โอ้ย
สวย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 
ไอวิมินติน็อต
แวนอยู่นี่
กูได้กลางแล้ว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  แตก
แต่แวนใกล้ตายอยู่
เลือดฉันไม่พอ
แพนด้าด้วย
อุ้ยไม่น่าเลย
อ้าวไอแวนมันตายตอนไหนวะ
เอ็มค่ายเวนะ ใช่ปะวะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ครับ
มึงใส่ตะกิวในป่าเปล่าเมื่อกี้มันเลยตายอ่ะ
ก็ใช่
เนี่ยมันตายตัวละสุดอ่ะ
ไม่ดู ไม่ได้ดูมัวแต่มอง
อืม
หน้า
นึกว่า มันตายได้ยังไง
อืม
อืม
แหมทำเป็นโดนใช่แล้วน่ะ
มามินตีกลางเนี่ย
อืม
เลยเนี่ยเราอ่ะเปิดเลยเปิดเลย
โอ้ย
อ่า
เฮ้ยอลิสแม่งฟิกเกอร์หนีเว้ย
อ่า
เอาดาร์กป่ะน่ะ
ต้ม
โอ้ย
อะไรแล้วฉันไป
มามามา
เฮ้ยเอ็มของนี่กูออกของอย่างนี้ได้ปะ ได้อยู่เลยเนาะ
ได้
ตามเข้ามา
เปลี่ยนจากเป็นดาบแดงก็ได้
เออเดี๋ยวตายก่อน
ถ้าตัวแทงเยอะออกแดง
กูจะฝ่าทำไมวะ
มาแล้วว่ะ
ถ้าตัวแทงน้อยก็ตีเยอะก็ออกดาบคิ
เดี๋ยวกูเอากาลีให้เพื่อน
เดินในป่ายังกับมองไม่เห็นงั้นเนี่ย
โดนกูจุกแล้วไอ้พวกโง่ โอ้ยหลังเข้า
เฮ้ยแก
จะไปไหน จะเอ้ยอย่าลาดดิมาโดน
แวน
<laughs> จู้ คนกำลังจะหลอเอ้ย
แวนอยู่
เอาไปเลยเลยมี
แล้วเขาลงเลยเขาน่ะลงเลยเขาน่ะเขาลงเลยเขาน่ะ เฮ้ยคลิปหมดยังวะเรียบร้อย
เอามีติ๊ก
โอ้ยปั๊มตีเว้ย
ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด
ตีปั๊มแล้วตีปั๊มแล้วไม่สนใจใครแล้ว
ตีป้อมวะ
อี มีก็เกิด เป็นไงล่ะครับผมทุกคนนะครับผมนาคอสตาแรกของผมเลยนะครับผม
ตีแล้ว
ไม่ใช่เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยไม่เคยเล่นนาคอส โอเคครับชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอเคครับผมลาไปก่อน
ไอ้
ได้
สวัสดีจ้า
ไอ้เหี้ยได้ที่สี่ได้ที่สี่เลยเหรอวะ
ได้เลย
<laughs> เกมนำจัดอะเนาะ
อืม